อ๋อให้หมูน้อยล่ะ
ก็ให้น่ะต่อให้เลยนะ
ต้องแจ้งร้อยเวรให้หน่อย ว่าเพิ่นเพิ่นมาดูนี่เกิดเหตุก็ถามเพิ่นกำหนดเขาอยากที่เขา
เออเอ๊ะแล้วก็ไอ้คนจะมาเขาจะเป็น
มาก่อนมาก่อน
ครับ ครับ
นี่มัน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 พิษไปเขาเลยผมก็แล้ว
บัตรประชาชน
บัตรประชาชนครับ
นายเหลี่ยม
ครับ
เตปังเนาะ
ครับ
มาจากไหนมาคะ
ไม่ก็ในหมู่บ้านก็ซื้อมาเจ้าหนังครับไม่เขา มาเลี้ยงมาแปลงบ้านด้วยครับ
อ๋อ ซื้อมาเยอะไหมคะ
เนี่ยครับมีตัวเองแล้วครับเนี่ย
อืม ซื้อมาบ่อยหรือยังคะ
ฮะ
ซื้อมาบ่อยหรือยังคะ
เออเนี่ยกำลังหาเนี่ยเลยครับวันเนี่ย
ไปไปตัดมาเองหรือว่าเขาตัดมาขายคะ
ก็ซื้อมาตัวมาต่อเติมบ้าน
ซื้อซื้อซื้อมาจากไหนลุงซื้อมาจากไหน
บ้านปักปักห้วยครับ
ปากห้วย
สวนเขาเขา
สวนสวนเขามีเอกสารอยู่ก็
มันมีก็ครับสวน
อืมมีเอกสารโฉนดโน้สามนี่แหละครับ อืมซื้อซื้อเป็น
ถ้าเป็นปลาปลา
เขาซื้อเขาราคาตอนนั้นเป็นต้นเอามา
ซื้อมา สองพันครับ
สองพันกี่ต้นครับสองพัน
สองพัน สองสามต้นนะครับ
สองสามต้น อันนี้เขาซื้อมาเพื่อโกกไปไปอย่างครับ
ไปแปลงบ้านนะครับ
แปลงบ้านที่ไหนครับ
เนี่ยครับแปลงต่อเนี่ย
อื
แล้ว
ม อืมอืมอืม สารเดียวละจะได้ในชั้นนี้เจ้าที่ก็ขออนุญาตไอ้ตรวจยึดจับกุมก็ถ้ามีเอกสารมาแสดงที่หลังก็ไปยึดที่พนักงานสอบสวนนะครับเนาะนะการได้มาหรือไม่
ที่เครื่องวนครับ ไปเรื่อยครับ
โอเคโอเค โอเคได้ละ
บุญญากีบแง่ขึ้นก็ได้ด่ะ
หูล่ะ ผมบอกตะกี้แล้ว ได้แล้วนะที่ไอ้ ได้อยู่เป็นไร
เออน่าใจนะ แค่คนเดียวนะ
มันมันชาวบ้านเขา
ร้องเรียนนะคะ
ไปรบกวนชาวบ้านเขาเสียงมันดังแล้วไฟมันตก
อืม
เขาโทรแจ้งให้มาตรวจสอบกัน ว่ามีการลักลอบ แปรรูปไม้เนี่ย